สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมาสปอยหนังเรื่องโมจิน The Worm Valley โมจินหุบเขาหนอนเมื่อหนึ่งพันปีก่อนองค์หญิงเจียวจิ้นแห่งเซียวอี้ได้ใช้คำสาปเนตรปีศาจกำราบผู้ต่อต้านโดยการตีตาคำสาปรูปดวงตาอยู่ที่ไหล่และต้องตายก่อนอายุ สี่สิบ ปีวิธีเดียวที่จะแก้คำสาปได้ก็คือดวงตามังกรและกระดูกมังกรสวรรค์รวมกันตามตำนานเมื่อสองสิ่งนี้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวคำสาปจะถูกถอนและพวกเขาจะเป็นอิสระจึงทำให้แก๊งโมจินต้องมุ่งหน้าสู่เขามังกรสั้นเพื่อยุติคำสาปนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับเปิดภาพมาที่ศาสตราจารย์สันผู้รับรู้เรื่องตำนานเป็นคนเดียวที่อ่านอักขระโบราณในกระดูกมังกรได้ด้านหลังของกระดูกมังกรสวรรค์โดยอธิบายถึงการค้นหาดวงตามังกรเอาไว้ภายใต้หลุมฝังศพของสวรรค์สู่ใต้เมฆสีรุ้งจุดสูงสุดที่มังกรซ่อนตัวคือหุบเขาที่คดเป็นงูเส้นทางคดเคี้ยวไปถึงสถานที่หลุมฝังศพมีน้ำขวางผู้ชายคนนี้ชื่อปายี่เป็นพระเอกสู่ใต้เมฆสีรุ้งมันหมายถึงอยู่นานจุดสูงสุดที่มังกรซ่อนตัวเป็นหุบเขาที่คดเหมือนงูต้องเป็นสถานที่เฉพาะแน่ว่าไหมฤดูใบไม้ผลิทุกชีวิตกลับมาคือคำอธิบายเมื่อคนไปถึงอยู่นานนั่นเองแล้วฟันทองกับไอ้อ้วนอยู่ไหนพวกเขากำลังคงขายของเก่าอยู่นะ กระดูกมังกรสวรรค์เรามีแน่นอนไม่ต้องห่วงมันไม่สะดวกสำหรับเราที่จะให้ทุกท่านเห็นในวันนี้ครับมันไม่สะดวกยังไงปะโถว่าไหมมันไม่สะดวกยังไงว่าไหมต้มตุ๋นถ้าไม่ให้พวกเราดูจะรู้ได้ไงว่ามีจริงหรือจะให้ใช้กำลังฮะพวกที่มาประมูลของเก่าไม่พอใจก็เลยคว้างข้าวของขึ้นไปนี่พวกนายทำบ้าอะไรนี่ฮะเรื่องทำท่าจะบานปลายแล้วท่านโจก็ออกมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ท่านโจท่านโจ พ่อไอ้อ้วนฟันทองขอรับถอดเสื้อและเอาออกมาให้เขาดูเครื่องหมายนี้เป็นคำสาปแช่งของผีมันเหมือนมะเร็งร้ายใครก็ตามที่มีจะอยู่ไม่ถึงสี่สิบปีมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งในตอนแรกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแต่เขาต้องการช่วยเพื่อนให้ถอนคำสาปนี้ได้เขาเลยรวบรวมความกล้าไปที่ภูเขามังกรขณะที่พวกเขาอยู่ในนั้นต้องเผชิญกับแมงมุมยักษ์และหมาป่าแดงนับพัน นอกจากพวกเขานั้นยังมีหูปายี่ศาสตราจารย์ซันเชอรี่หยางและลูกสาวผมหลิงหลงจะไม่มีใครรอดชีวิตดังนั้นพวกคุณเข้าใจไหมคุณค่าของกระดูกมังกรสวรรค์เราไม่นำมาพูดเล่นๆหรอกมันมีมาเพื่อช่วยชีวิตเรามันมีถึงแปดประโยคผมแปลได้แค่ห้าประโยคอีกสามประโยคต้องให้ผู้เชี่ยวชาญแปลความหมายนอกจากคุณแล้วผมก็คิดถึงคนอื่นไม่ได้อาจจะมีบางคนที่สามารถช่วยเราได้เชอรี่เขาชื่อเฉินยูโรทุกคนเรียกว่าเขาเฉินตาบอดสามสิบปีก่อนเขาพาผู้คนไปที่เฉินยูนานแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมีเพียงชายตาบอดคนนี้ที่รื้อฟื้นตำนานได้แต่ว่าเขาบอดสนิทและเป็นบ้าตอนนี้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลโรคจิตนั่นไงคุณเฉินยูโร มาทำไม เขาตาบอดจริงหรือครับ ใช่ เชอรี่เดินเข้าไปทักทายเฉินก็ขอจับมือ การเต้นของหัวใจเธอราบรื่นและเธอคงเป็นลูกหลานของนิกายบัญชาสินะ เฮ้ยแฮ่รู้ได้ยังไงพ่อเฒ่า สวัสดีพ่อหนุ่มขอจับมือหน่อย อุ๊ยอุ๊ยเยี่ยมนายแข็งแรงมากเชื่อมต่อโลกกับสวรรค์ถ้าฉันคิดไม่ผิดนายคงเป็นลูกหลานโมจินแน่ แล้วคุณรู้ได้ยังไง ขอโทษนะสุภาพบุรุษออกไปก่อนฉันอยากจะคุยกับผู้หญิงคนเดียวคนสวยฉันชอบสัมผัสมือเธออะไรคือใต้เลขสีรุ้งสูงสุดของมังกรซ่อนเกี่ยวกับทางไปใช่ไหมเธอก็รู้ดี <laughs> เธอมีแฟนหรือยังชายมาเมื่อกี้เป็นคนดีนะเธอสองคนน่ะเหมือนผูกกันเป็นวิญญาณด้วยบุคลิกของเธอจึงไม่รับรักและความปรารถนาดีของเขาพ่อเฒ่าอย่านอกเรื่องและประโยคนี้ล่ะอะไรอีกทุกชีวิตกลับมาช่วยตอบด้วยค่ะฉันจะหาตามังกรได้ยังไงกันเธอจะไม่มีวันหามันเจอเพราะเธอจะข้ามเขาลูกนั้นไม่ได้แล้วท่านผู้เฒ่าก็พูดไปเรื่อยเปื่อยจนทำให้เชอรี่โมโหไม่ว่าจะยังไงฉันจะตามหามันแม้จะตายในกองเพลิงหรือตาบอดเหมือนคุณฉันจะไม่ยอมหยุดเธออยากเห็นดวงตาของฉันหรือเปล่า แล้วพวกเขาทั้งหกคนก็เดินทางไปที่นั่นในตอนแรกการเดินทางก็ราบรื่นแต่พอจะถึงหุบเขาหนอนการเดินทางก็ลำบากขึ้นรถบัสที่พวกเขาโดยสารมานั้นเกือบจะตกเหวแล้วหินก็หล่นมาขวางทางรถนี่คืออาณาจักรโบราณหนอนอาคมใช้ศพสัตว์และคนเพื่อเลี้ยงหนอนเหล่านี้แสดงว่าเราใกล้หลุมฝังศพจักรพรรดิซีอันแล้วและปายี่ก็พาเพื่อนๆแวะไปพักที่บ้านลูกพี่ลูกน้องของปายี่พักผ่อนตามสบายนะคะพี่ครับมีทางน้ำแถวนี้ไหมที่ผ่านภูเขามังกรซ่อนอยู่มีอยู่ทางหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆถูกทิ้งร้างมานานแล้วพี่รู้ทางไปไหมครับกงจื้อพาพวกเธอไปที่นั่นได้มันอันตรายมากที่จะไปภูเขาพวกนั้นต้องระวังตัวให้ดีนะแล้วกงจื้อก็มากระโดดกอดและพาไปดูต้นไม้ก็เลยทำให้เชอรี่หึงนิดๆไม่คิดอะไรมากพอถึงตอนเช้าพวกเขาก็เดินทางต่อโดยการนำทางของกงจื้อในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงปากถ้ำภูเขาหนอนแล้วโดยเส้นทางต่อไปนี้ต้องล่องแพเข้าปากถ้ำซึ่งจะต้องขึ้นแพลำละสามคนลำแรกไปยี่เชอรี่และฟันทองลำที่สองมีศาสตราจารย์ไปอี้และเจ้าอ้วนส่วนกงจื้อไม่ได้ไปแค่มาส่งจำไว้นะคะมีการพิษตอนกลางคืนพี่จะต้องหาที่สูงที่สุดใช้เวลาในตอนกลางคืนที่นั่นฉันได้ยินมาว่าที่หุบเขาลึกมีเกาะลอยได้กลางอากาศถ้าพี่โชคดีพี่จะหามันเจอพอเข้าไปในถ้ำก็มีรากไม้ชอนชัยเป็นจำนวนมากแล้วก็มีหินเรืองแสงติดอยู่ในผนังถ้ำศาสตราจารย์ครับหินเรืองแสงพวกนี้มีค่ามากไหมครับพวกมันไม่ใช่ก้อนหินแต่เป็นตะไคร่น้ำเกาะกับกิ้งก่าเรืองแสงชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่กับก้นแม่น้ำระหว่างทางฟันทองก็ได้เจอปลาชนิดหนึ่งอยู่ในน้ำฟันทองกะว่าจะจับปลาตัวนั้นพอยื่นมือลงไป ปรากฏว่าปลาตัวนั้นจะงับมือแต่โชคดีมากที่เชอรี่มาดึงมือไว้ทันระวังด้วยสินั่นไม่ใช่ปลาทั่วไปแต่เป็นปลากินคนนะพวกมันจะดุร้ายขึ้นถ้าได้กลิ่นคาวเลือดซึ่งตอนนี้เลือดของฟันทองก็ได้หยดลงน้ำแล้ว ทำให้ปลานับพันขึ้นไปโจมตีพวกเขาปลาเยอะมากๆกำจัดยังไงก็ไม่หมดขณะเดียวกันทุกคนก็มองไปที่เพดานถ้ำแล้วก็พบศพถูกแขวนไว้เป็นจำนวนมากบังเอิญฟันทองโยนปลาไปโดนศพก็เลยทำให้ศพร่วงหล่นลงแม่น้ำ แล้วหนอนที่อยู่ในศพก็ออกมาโจมตีพวกเขาศาสตราจารย์จึงใช้ปืนไฟเผาพวกหนอนพวกนั้นหนอนพวกนั้นตกลงมาก็เป็นอาหารของปลาปายี่น้ำมันจะหมดแล้วระหว่างนั้นปายี่ก็มองเห็นน้ำกำลังจะไหลหล่นลงหน้าผาเขาเลยใช้เชือกมัดกับแพทั้งสองลำและนำไปผูกกับหินเพื่อไม่ให้แพตกลงหน้าผาแต่สุดท้ายเชือกก็ขาดก็เลยทำให้แพแตกแยกออกจากกันและตกลงหน้าผาทุกคนก็พยายามว่ายน้ำหนีเอาตัวรอดมีศาสตราจารย์หลิงหลงและเจ้าอ้วนไปด้วยกันสามคนนั้นคงไม่เป็นไรนะเราต้องหาพวกเขาให้พบศาสตราจารย์นี่คืออะไรคะคงเป็นคนงานที่สร้างหลุมฝังศพจักรพรรดิซีอานจะมีโซ่ล่ามไว้กันพวกเขาหลบหนีหรือถูกทำโทษเมื่อทรยศจักรพรรดิซีอานเตรียมยิงสัญญาณถ้าเขาออกจากถ้ำแล้วจะเห็นสัญญาณของเรา ภาพเมื่อที่ไปเอได้เห็นรอยเท้าสัตว์อะไรบางอย่างก็เลยสงสัยและแล้วเจ้าตะกั่วยักษ์ก็กระโจนใส่ใช้หางฟาดฟันทองจนกระเด็นไปกระแทกต้นไม้วิ่งไล่เชอรี่จนแทบหนีไม่ทันทางฝ่ายศาสตราจารย์ก็ไม่แพ้กันวิ่งหนีตัวตะกรวดไปหลบอยู่ข้างไหศาสตราจารย์ก็บอกให้ยิงปืนส่งสัญญาณไปยี่ก็เลยเห็นสัญญาณก็เลยบอกให้เชอรี่ไปตามศาสตราจารย์เชอรี่ไปหาศาสตราจารย์รีบไปตัดภาพมาที่ศาสตราจารย์กำลังจะโดนตะกั่วยักษ์เขมือบโชคดีที่เชอรี่เข้ามาช่วยไว้ทันแล้วก็หลอกล่อตะกั่วยักษ์ให้ไปหาใบอี้วิ่งจนทั้งสองมาเจอกันแล้วก็โดดโหนเถาวัลย์ก็เลยทำให้ตะกรวดยักษ์ทั้งสองชนกันศาสตราจารย์มันคือกิ้งก่าหรือตัวอะไรครับเนี่ยมันไม่ใช่กิ้งก่ากิ้งเกือแต่รู้ว่ามันแกร่งการได้ยินส่วนสายตามันสั้นเห็นเพียงสามเมตรคุยกันได้ไม่นานพวกเขาก็ต้องวิ่งหนีตะกรวดยักษ์มันวิ่งไล่ไม่เลิกจนพวกเขามาอยู่ที่หน้าผาศาสตราจารย์เอายังไงดีกระโดดที่พวกเขาลงไปนั้นก็ดันเป็นรังของตะกรวดยักษ์ตะกรวดยักษ์ที่หลับก็เลยตื่นขึ้นมาจึงทำให้พวกเขาไม่มีทางไปแล้วโชคดีที่ฟ้าผ่าลงมาจึงทำให้ตะกรวดยักษ์หยุดชะงักมันกลัวเสียงฟ้าร้องตามฉันมาพวกเขาจึงใช้จังหวะนี้รีบวิ่งหนีขณะที่วิ่งมานั้นศาสตราจารย์ก็มองเห็นเกาะลอยฟ้าปอยยี่เห็นนั่นไหม เกาะลอยฟ้ามีจริงเรามาถูกทางแล้วไปพอวิ่งมาก็เจอตะกรวดยักษ์นอนหลับขวางทางอยู่ศาสตราจารย์เอาจะไงดีความเร็วของเสียงคือสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาทีขึ้นอยู่กับความสูงเมฆระยะทางและมวลอากาศคำนวณแล้วจะ สามถึงเจ็ด วินาทีระหว่างฟ้าแลบกับฟ้าร้องและเสียงฟ้าร้องจะมีเวลา ห้าาถึงสิบสอง วินาทีนอนแค่ไหนเกาะลอยฟ้าจะตกดินอีกสี่สิบนาทีจับเวลาเลยหลังจากสี่สิบนาทีก๊าซพิษจะเต็มภูเขาเราต้องไปที่เกาะลอยฟ้านั่นระยะการมองเห็นของมันแค่สองเมตรเราจะปลอดภัยถ้าเราเงียบเอาไว้เตรียมงานทันทีที่ฟ้าแลบวิ่งทันทีที่ฟ้าร้องเราต้องวิ่งหาที่กำบังเมื่อฟ้าหยุดจำไว้เราไม่ได้สู้กับกิ้งก่าหรือก๊าซพิษเรายังมีเวลาอีกแต่พอวิ่งไปตะกรวดยักษ์ก็เอาหางฟาดศาสตราจารย์จนศาสตราจารย์ปลิวไปติดกับรากมะม่วงขยับไม่ได้ทุกคนจะเข้ามาช่วยแต่ศาสตราจารย์บอกว่าให้รีบหนีไปไปอี้กับเชอรี่จึงวางแผนกันเชอรี่ฉันจะทำกับดักไว้ส่วนคุณไปหลอกล่อมันมาเชอรี่ก็เลยไปยิงธนูไฟใส่ให้มันเจ็บๆคันๆหลังจากนั้นก็วิ่งไปที่กับดักกระโดดหน้าผาระยะประชิดตะกั่วยักษ์ที่วิ่งตามเธอมานั้นเบรกไม่ทันก็เลยตกหน้าผาเร็วเข้าเราต้องวิ่งไปที่เกาะลอยฟ้าให้ทันจนกระทั่งทุกคนวิ่งมาถึงสะพานไม้แต่ตะกรวดยักษ์ที่ไม่ได้ตกหน้าผาก็วิ่งตามมาจนไปอี้ต้องเจาะไม้ทำลายสะพานพวกเขาจึงรอดมาได้พอรุ่งเช้าพวกเขาก็ไปต่อก็พบว่าเกาะลอยฟ้านี้อุดมสมบูรณ์มากนี่เราทุกคนเกาะลอยฟ้าที่กงจื้อบอกไงมีสี่ฤดูเกิดขึ้นในหนึ่งวันแล้วพวกสาวๆก็ลงเล่นน้ำพอฟันทองกับเจ้าอ้วนเห็นอย่างนั้นก็ลงเล่นด้วยสถานที่นี้มันน่าทึ่งมากถ้าเราอยู่ต่อไปน่าจะดีทำไมศาสตราจารย์จะพูดอย่างนั้นครับฉันไม่อยากไปไหนอีกแล้วมันอันตรายได้ทุกเมื่อศาสตราจารย์ผมเชื่อนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะดีกว่าโชคดีนะครับเอ้ยฉันหนาวนะหลังเที่ยงคืนมันจะเป็นฤดูหนาวเราขึ้นดีกว่าพอถึงตอนเช้าพวกเขาก็เดินสำรวจเกาะจนมาถึงผนังที่มีโลงศพติดอยู่ระหว่างทางก็มีบางอย่างกระโดดขึ้นมาจากน้ำนี่คือปูอาคมของตระกูลโฮปมันไม่รู้สึกเจ็บปวดเพราะประสาทแยกออกจากร่างกายน้ำในทะเลสาบคือตัวรักษามันไม่ว่าเจ็บแค่ไหนถ้าลงไปในน้ำมันจะรักษาตัวทันทีศาสตราจารย์มีวิธีกำจัดมันไหมฉันขอคิดดูก่อนแต่ตอนนี้ต้องวิ่งทุกคนก็วิ่งไปคนละทิศคนละทางเพื่อหาวิธีโจมตีศาสตราจารย์และฟันทองก็ใช้เชือกมัดขาปูเอาไว้พวกที่เหลือก็พากันแทงปูอาคมก็ชากทีเดียวเชือกจนขาดพวกไปยี่และเชอรี่ก็หลอกล่อดึงความสนใจจากปูยักษ์ถ่วงเวลาให้ศาสตราจารย์กับเจ้าอ้วนทำกับดักระเบิดในที่สุดปูยักษ์ก็โดนเสาหินทับและกับดักระเบิดจนอาการสาหัสอย่าปล่อยให้มันกลับไปที่ทะเลสาบไปยี่จึงคิดได้ว่าสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดในน้ำคือปลากินคนก็เลยตัดสินใจกระโดดลงไปในแม่น้ำแล้วกรีดเลือดตัวเองใส่ปูยักษ์จนทั่วแล้วว่ายน้ำขึ้นมาเมื่อปลาอาคมได้กินข้าวเลือดก็เข้ามารุมปูยักษ์จนเหลือแต่ซากไปยี่ขึ้นมาได้เขาก็เห็นลิงหลงล้มลงลิงหลงบาดเจ็บสาหัสเพราะต่อสู้กับปูยักษ์เธอเสียเลือดมากจนจากไปโดยสงบทุกคนเห็นอย่างนั้นก็เลยเสียใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเจ้าอ้วนสส่วนเชอรี่ก็รู้สึกผิดที่พาเพื่อนมาตายทุกคนเสียใจมากก็เลยคิดจะล้มเลิกการผจญภัยในครั้งนี้แต่ศาสตราจารย์บอกว่าเรามาไกลแล้วโลงศพเท่านั้นเป็นโอกาสสุดท้ายที่พระเจ้ามอบให้เราถ้างั้น เรามาลงคะแนนกันดีกว่าถ้าใครอยากจะออกไปก็ออกไปได้เลยฉันขอถอนตัวศาสตราจารย์ก็ยกมือด้วยจริงๆฉันอยากกลับบ้านตั้งนานแล้วทำไมเราไม่กลับบ้านกันล่ะผมไม่รู้หรอกว่าทำไมต้องก้าวต่อไปสิ่งเดียวที่ผมรู้ก็คือเท่านี้ยอมแพ้เราก็ต้องกลับมาอีกสักวันหนึ่ง ไม่มีเหตุผลอื่นเพราะเราถูกสาปตลอดชีวิตมันเหมือนมะเร็งร้ายที่เราต้องหายนะทำไมเราปฏิเสธมันไม่ได้ล่ะว่าอยากเจอคนคนนั้นคนที่สาปพวกเราอยากให้เธอถอนคำสาปให้ล่ะพ่อแม่เลี้ยงเรามาเราอยากอยู่ให้ถูกต้องทำไมไม่ปกป้องตัวเองล่ะผมเข้าใจนะถ้าผมไปต่ออาจจะตายในไม่ช้าแต่ผมก็อยากจบแบบนี้อยากให้ผู้หญิงที่สาปแช่งให้ดูว่ามีใครสักคนที่กล้าลุกขึ้นมาต่อสู้กับนางบอกบอกผู้เฒ่าตาบอดด้วยถ้าพวกคุณกลับไปไม่มีอะไรวิเศษเท่ากับอยู่ในนี้ผมจะสังเวยหุบเขามังกรเองเมื่อเชอรี่ได้ยินอย่างนั้นก็เลยเข้าไปจูบและขอร่วมด้วยรู้ไหมฉันเปลี่ยนใจแล้วนะฉันจะสู้ไปกับคนรักของฉันด้วยความรักที่เพื่อนมีต่อกันฝนทองและเจ้าอ้วนจึงตัดสินใจขอไปด้วยศาสตราจารย์บอกว่าจะออกไปรอที่ปากถ้ำเพื่อเก็บศพของทุกคนต่อมาไม่นานพวกเขาก็มาถึงวังทองคำบันไดกระดูกขึ้นไปที่วังทองคำลมเขย่าหอคอยอมตะของสวรรค์ชั้นที่เก้าความมหัศจรรย์ของสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นมากกว่าที่พวกคุณจินตนาการได้แต่ความจริงแล้วมันเป็นหนทางสู่นรกข้ามสะพานประวัติศาสตร์ไปเป็นดังสัญลักษณ์จักรพรรดิซีอานสามร้อยปีแห่งความทุกข์เปิดประตูไขชีวิตแห่งอมตะในที่สุดพวกเขาก็เดินทางไปเจอดวงตามังกรระหว่างนั้นก็มีสัตว์ประหลาดโผล่ออกมาจากโลงศพทุกคนก็ถ่วงเวลาบอกให้ไปอีไปเอาตามังกรแล้วเฉินตาบอดก็บอกว่า
อย่าแตะต้องมันเด็ดขาด
เมื่อปาอีได้หยิบตามังกรเสียงระฆังก็ดังขึ้นก็ดูเหมือนว่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นจะกลัวอะไรบางอย่างตอนนี้แผ่นดินก็ไหวภูเขาก็ถล่มสัตว์ที่ออกมานั้นก็คืองูยักษ์แล้วเฉินตาบอดก็บอกว่าองค์หญิงจงจิ๋วได้มอบดวงตามังกรให้กับราชางูเก็บเอาไว้ราชางูดูแลดวงตามังกรมาอย่างยาวนานตราบใดที่ราชางูยังไม่ตายมันจะโตขึ้นเรื่อยๆและกลายเป็นงูยักษ์ตัวใหญ่เท่าภูเขาก่อนนอนหลับใช้เวลาเป็นสองพันปีใช้เวลาแปดร้อยปีในการพลิกกลับคนธรรมดาอย่างเราๆเห็นโลกมาเจอ แล้วเชอรี่ก็นึกขึ้นได้ว่าเฉินตาบอดเคยบอกว่าอย่ามองตามันและระหว่างนั้นก็มีเสียงระฆังดังขึ้นมาอีกก็ดูเหมือนว่าระฆังนั้นจะสะกดจิตแล้วทุกคนก็ตั้งสติให้มั่นและวิ่งหนีราชางูยักษ์ ขวดราชาหิ่งห้อยที่เจ้าอ้วนพกมาตกลงมาแตกเมื่อฝูงหิ่งห้อยได้กลิ่นก็รีบบินมาหาราชาฝูงหิ่งห้อยบินมาใกล้ราชางูยักษ์ก็เลยทำให้ร้อนไปยี่เห็นอย่างนั้นก็รีบไปคว้าขวดหิ่งห้อยเพื่อจะโยนใส่งูยักษ์ให้หิ่งห้อยเผาตายราชางูยักษ์รู้ทันก็เลยโจมตีทำให้ไปอี้เสียหลักก็เลยทำให้ขวดแก้วตกแตกราชาหิ่งห้อยก็บินหนีแต่ทันใดนั้นก็มีมือมาจับราชาหิ่งห้อยเอาไว้แต่คนที่จับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ปล่อยมันไปมันจะเผาคุณนะ แล้วศาสตราจารย์ก็กระโดดเข้าไปในปากงูยักษ์พร้อมกับฝูงหิ่งห้อย ราชางูกินฝูงหิ่งห้อยก็เลยถูกเผาตายไปพร้อมกับศาสตราจารย์ แล้วราชางูยักษ์ก็ล้มฟาดใส่กับภูเขาทำให้ภูเขาถล่มไปอี้และพวกเพื่อนๆก็เลยตัดสินใจโดดลงน้ำไป ซึ่งตอนนี้ไปอี้ได้ดวงตามังกรมาแล้ว ก็เลยนำไปวางที่กระดูกมังกรสวรรค์ ตามังกรลอยขึ้นกระดูกมังกรสวรรค์ก็เปล่งแสงออกมา นั่นก็เท่ากับว่าการผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกคนออกเดินทางพรุ่งนี้กัน และแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ